ถ้าเราต้องเรียนแจ้งท่านผู้ใหญ่นะคะ ฉันอ้างอิงผู้ใหญ่ด้วยนะ
ครับ
เรียนแจ้งท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีนะคะรวมทั้งท่านผู้บริหารและแฟนๆทุกท่านถ้าบิวกิ้นกับพีพีทำได้ไม่ดีทำท่าออกมาแล้วเราดูไม่ออกว่าอะไรเราไม่ให้ผ่านโอเคไหมคะ โอเคนะคะโอเคนะคะพี่จะไปทีละคำนะ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
พี่สวยไหมวันนี้
สุด
มาก
บ้า
สวยมาก
พีพีมันมากไป
ขอเสียงให้พี่โอปอหน่อยครับ
ๆ
ซึ่ง part 3 นาทีที่ผ่านไปเมื่อกี้ไม่ได้จำเป็นเลยแต่เราก็ทำพร้อมนะคะพร้อมนะลูกคำแรกถ้าพี่ปอพูดบิวกิ้นกับพีพีต้องทำท่านั้นให้คนรู้สึกว่ามันคือท่านั้นจริงๆถ้าพร้อมแล้วคำแรกที่เหมาะกับพีพีและบิวกิ้นคือ eat ค่ะ eat eat e a t eat ดูออกไหม อะไรน่ะอ๋อเป็นขนมไทย ให้ผ่านไหมคำนี้ ผ่านเนาะ
ผ่าน
นี่คนนี้บอกไม่ผ่านใจร้ายมากเลยมาทำอีทให้ดูสิ
ผ่าน
เข้ามาเลย
อีททำเมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีตีโจทย์ได้แต่ถ้าอีท ขอถามว่ารู้จักกันมานานแล้วต
ค้รับ
องรู้แน่เลยว่าอีกฝ่ายชอบกินอะไร บิวกินพีพีเขาชอบกินอะไรคะ
พีพีก็จะชอบกิน อะไรง่ายๆ แต่ก็มักจะไม่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เช่น มันมีคำตัดพ้อในนั้นเหมือนกันเนาะเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเช่นอะไรบ้างอะ
ใช่ เหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย
แบบกินอะไรก็ได้ไง
บิวกิน คำว่าอะไรก็ได้โหดมาก
<laughs>
อะไรก็ได้คือมันโหดมากจริงๆเขา
กะเพราพี่ชอบกินกะเพรามาก
อ่า
แต่ต้องเป็นกะเพราที่1 2 3 4 5 6
คือไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่ใส่นั่นน้อยใส่นี้หน่อย
อ่า ใช่
นิดนึงนิด
โอเคนิด
นิด
นึงนิด
นึง
หนึ่ง
นึง
พีพีบิวกินเขาชอบกินอะไรคะ
บิวกิ้นล่ะครับ เขาชอบกินกาแฟ
อืม
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่แล้วเขาก็รู้กันสองคนด้วยไงคือต่อให้เราถามไปเขาตอบผิดถามว่าเรารู้ไหม
ใช่ ไม่รู้
ไม่ งั้นเราข้อแรกให้ผ่านไหมคะผ่านข้อ2โจทย์จะท้าทายมากกว่าคำว่า eat คำที่สองคือ shop like a shopping ทำท่าไงดีนะ shop เป็นลูกคุณนางชี้ว้าย
ได้ไหมนี่หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใส่ถุงนี่อีกหนึ่ง
อืม
ลูกคุณหนึ่งแล้วเวลาบิวกินซื้อทำยังไงนะคะ มัน
ไม่มีตังค์
ฉันไม่เชื่อเธอต้องหยิบการ์ดออกมาแล้วรูดได้หมด
อ่า
รับข้างๆเป็นพีพีที่ชี้ว่าเอานั่นนั่น นั่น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 แล้วบิวกินก็หยิบ
อ่า
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จังเลยอะค่ะ
<laughs>
คำนี้ให้ผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านอีกแล้วคนนี้บอกไม่ผ่านอีกแล้ว
ไม่ผ่านทุกข้อเลยสองคนเนี้ย
ใจเธอมันเหี้ยมโหดนะ ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว มีของขวัญที่อยากซื้ออะไรในปีใหม่บ้าง เอาของตัวเองบ้างบิวกิน ผมอยากได้อะไร
ซื้อให้เหรอครับหรือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองเหรอครับ ก็อยากปีนี้อยากดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็นพวกอาหารเสริมบำรุงสมองอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
เราก็ต้องให้เขา
อ่า
ถูกต้อง
tie-in tie-in
ครับ
tie-in
เฮ้ยผมเปล่านะผมพูดจริง
แต่ เพราะไม่มีอะไรดีเท่ากับสุขภาพที่ดีของเรา
ๆใช่สุขภาพที่ดีครับผม
ถูกต้องพี่พีล่ะคะ
ซื้ออะไรเหรอครับ
ให้ตัวเองปีใหม่นี้
เราซื้อทุกวันอยู่แล้ว
<laughs>
เมื่อกี้คือข่มหรือเปล่านะ
ไม่เราซื้อนู่นซื้อนี่ประจำแต่ว่าถ้าให้อะไรให้ตัวเองก็เนี่ยเหมือนกันก็คือให้เวลากับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ โอ้ ย
หาเวลาไปพักผ่อนอะไรเงี้ยครับผม
อ
เป็นการให้อะไรตัวเองเนาะ
ืม
ใช่เป็นการให้อะไรกับตัวเอง
คะ แต่ว่าถ้าใครที่อยู่ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ที่นี่ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะปอแนะนำให้มองด้านข้างค่ะ ประทับใจเยาวราชกรุงเทพมากไม่ว่าจะกรี๊ดพีพีบิวกินหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะป้ายลดค่ากำเนิด 50% นี่คือชูเหนือหัวเลยตอนแรกมองมานึกว่าป้ายแฟนคลับพีพีบิวกิน
แต่จริงๆแล้ว
นางฉวยโอกาสแจ้งว่าร้านนางลดค่ากำเนิด 50% ถ้าอยากซื้ออะไรไม่รู้จะซื้ออะไรสามารถเดินในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ได้เลยนะคะ
อ่า
อะไรนะคะ ลดอะไรนะคะ ลดค่ากำเนิดตอนนี้เยาวราชสินทวีเริ่มไม่ยอมแล้วนะคะ
<laughs>
ชูป้ายกันใหญ่เลยยังไงไม่รู้จะซื้ออะไรเรามาซื้อทองเพื่อความเป็นมงคลด้านข้างได้นะคะคำต่อไปค่ะเหมาะกับน้องทั้งสองมากเรามี
ครับ
eat เรามี shop แล้วคำต่อมาคือ play เล่น play ถ้าอะไรวะ
เล่นกับไฟ
play บิวกินเขาเล่นกับไฟแล้วเขา fire boy แล้ว
ร้อนๆจะไม่ดีอ่า อ่า
ปอขอกรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหมเขาร้องสดจริงๆนะแล้วเวลาไปงานแล้วเขาร้องสดกันอย่างเงี้ยขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินมืออาชีพด้วยนะคะ
อืม อ๋อขอบคุณครับ
ไม่มี backing track ไหมร้องจริงๆออกมาอย่างเพื่อทุกคนจริงๆคำถามต่อไปถ้าคำว่า play ว่างๆเล่นอะไรกัน คิดอะไรอ่ะ
ว่างๆเล่นอะไรกันนะครับ
เล่นอะไรกัน
เล่นเกมครับ
โอ้พี่ก็เล่นเกม
เล่นเกม
มีเกมอะไรพอแชร์เราได้ไหม
แชร์ไม่ได้เขาไม่ให้บอกยี่ห้อ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะเล่นเกมเป็นเด็กวัยรุ่น
เล่นเกมเล่นเกมในโทรศัพท์ครับผม
เล่นเกม
เล่นเกมในโทรศัพท์นะคะคำต่อไป อันนี้ดีมากเพราะใกล้ปีใหม่แล้วเหมาะที่เราจะต้อง happy ทำท่า happy ของทั้งสองท่านค่ะไปค่ะ happy ฝากข้างบนบอกไม่เห็นข้างบนบอกไม่เห็นขอ happy หน่อย happy
เจอทุกคนก็ happy อยู่แล้ว
ใช
อ่า
ไง
่ถ้าถามว่าความสุขในช่วงนี้ของ PP Billkin คืออะไรคะ
ก็ได้มาทำงานก็ดีใจแล้วครับ <laughs> จริงๆแล้วได้มีการทุกคนแบบช่วงนี้ก็ได้มาเจอทุกคนก็ดีใจได้แบบไปเจอ
<laughs>
ครับ
ทีมงานเจออะไรเงี้ยเจอพี่โอปอลไงเจอท่านผู้ว่าก็ดีใจครับผม
บ้า ค่ะ เกลียดการเป็นการเป็นงานใน volume นี้มากๆก็คือ happy
happy ครับ
พีพีครับ
ความสุขของพี่ล่ะครับ
ครับ
การที่ได้มายืนตรงนี้นะครับที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับ
โอ้ย
เพราะแบบพี่ได้กลิ่นแบบของแอร์ใหม่พี่ชอบมาก
เมาอ๋อ
โอ้ย
มันเป็นกลิ่นความใหม่ความทันสมัยไม่ว่าจะเหนื่อยล้า
ใหม่หมดเลยอ่ะ
ทันทีที่เราเข้ามาเราก็คือเย็น
ใหม่หมดเลยยกเว้นพรมเนี่ยทำไมเก่าจัง
จริงๆใหม่แหละจน
อ๋อไม่ใช่
มันผ่านการเต้นมาแล้ว
พวกแกขึ้นมาเต้นกันเมื่อกี้
อ๋อ
และมาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ทำท่า love
Love <laughs>
love ไงมองพี่ทำไมอย่ามองพี่ love
อ่า
เนี่ย love love
Love
love
อันนี้แบบรักเบาๆ
Love
บนนั้นไม่เห็นบนนั้นไม่เห็น
ครับ
love อะไรนะคะ ขอ love ใหญ่ๆได้ไหมคะ
เวอร์มากเวอร์มาก
บ้าบ้า ข้างหลังไม่เห็นเหรอคะ ไม่เห็นอ๋อฮะวิโต้ใหม่แล้วล่ะข้างหลังไม่เห็น
ไม่เห็นละฮะ เดี๋ยวไปดูใน Twitter เอาแล้วกันนะฮะ
อ๋อค่ะพี่ชาติเราถึงการพูดออกใหม่ ตอนนี้เมื่อสักครู่กล้องรัวมากอย่าลืมติดแฮชแท็กแฮชแท็กเราคืออะไรคะ โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ X B K P P ข้างหืลังเห็นแล้วเนาะ
อ ม
ชุบชูใจ เมื่อกี้เราก็อยากจะดื่มด่ำกับ moment เมื่อกี้จนพี่ชาติมาเรียก เอาข้างบนงั้นขออีกครั้งหนึ่งหัวใจใหญ่ๆให้กับแฟนๆที่นี่เนาะ Love และนี่คือบิวกิ้นพีพีค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ พอคำว่า love พี่โอปอต้องถามว่า ถ้าอยากบอกรักอยากบอกรักใคร
ของผมนะฮะ ตอนเอ้ย ยังไม่ทันตอบเลย เราเล่นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าความรักในตอนนี้เลยนะครับที่
กึกกัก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 
อยากจะมอบให้ที่สุดเลยนะ ก็คงจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ค่ะ
เอ้ยยังไม่ตอบเลย โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับผม เรามา Eat Shop Play ด้วยกันแล้วเราก็มีความสุข